สายยางและเครื่องปั๊มน้ำถูกดัดแปลงเพื่อใช้ดูดน้ำมันจากเรือประมงเพื่อนำน้ำมันเถื่อนทั้งน้ำมันดีเซลและเบนซินมาเก็บไว้ในถังขนาดใหญ่พันลิตรรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตรในโกดังไม่มีเลขที่ที่บ้านหัวคลองอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส
นะแล้วก็
ริมแม่น้ำสุไหงโกลกเป็นยุทธวิธีการขนย้ายน้ำมันเถื่อนจากเรือประมงที่นำน้ำมันคุณภาพต่ำจากประเทศเพื่อนบ้านมาขายต่อให้ลูกค้าฝั่งไทยซึ่งจะมีรถยนต์นำน้ำมันมากระจายต่อในพื้นที่อีกทอดหนึ่งซึ่งตลอดสองริมฝั่งแม่น้ำมีการเคลื่อนย้ายน้ำมันลักษณะนี้ไม่ต่ำกว่าล้านลิตรต่อวัน
อัตราการผลิตน่าจะ วันละหลายพันลิตรอะนะอาจจะถึงหมื่นลิตรด้วยซ้ำ นะครับ แต่พอผสมน้ำมันเสร็จบรรจุถัง แล้วก็ไปพักคอยห้องโน้น รอรถมารับ นะรับก็เอาไปขายตามปั๊ม
ถังน้ำมันพลาสติกจำนวนมากพร้อมสารโซแวนที่เตรียมนำมาผสมในน้ำมันเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ชุดทำงานพิเศษแก้ปัญหาภัยแทรกซ้อนกอรมนภาคสี่ส่วนหน้ายึดได้ซึ่งสารโซแวนโดยปกติแล้วจะนำมาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งมีค่าออกเทนเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ซึ่งแตกต่างจากออกเทนของเครื่องยนต์น้ำมันทั่วไปที่จะมีออกเทนถึง แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบห้า
สินค้า
ทำให้เมื่อนำมาผสมในน้ำมันจะทำให้น้ำมันมีความหนืดสูงส่งผลทำให้เครื่องยนต์มีความร้อนและเกิดการอุดตันระบบหัวฉีด
น้ำมันเรือเกรดต่ำจากนอกราชอาณาจักรมันมีสิ่งเจือปนเยอะ นะครับ พวกสารแขวนลอยจำนวนมาก แล้วก็มาผสมสารเคมีแล้วก็กวน นะฮะกวน สารเคมีที่ผสมเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้สีน้ำมันเนี่ย และบางส่วนก็ผสมสีให้ใกล้เคียงกับน้ำมันในประเทศ
การปรับยุทธวิธีของกลุ่มค้าน้ำมันเถื่อนด้วยการนำสารเคมีมาผสมเกิดจากความเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ที่มีมากขึ้นทำให้น้ำมันเถื่อนทะลักเข้าประเทศน้อยลงแต่ราคาน้ำมันในไทยที่สูงในปัจจุบันทำให้กลุ่มค้าน้ำมันเถื่อนเลือกใช้วิธีผสมสารเคมีเพื่อเพิ่มปริมาณและรายได้ในธุรกิจผิดกฎหมาย
อ๋อแล้วก็มารับตรงหน้าต่าง อ๋อนี่แม็กปืนแสดงว่า